อาร์คีฟของการนำเสนอความมั่นใจความสุขและความมั่นใจที่สูงสุดบาร์เดวินเดลาโบพระเมธีวชิพรดงสะทายายธรรมโลกิยาสุและโลกุตระสุโดยพระเมธีวชิพรดง The Garden of Earthly Delights Between 1490 and 1500, painted by the early Netherlandish Master Hieronymus Bosch, pseudonym June von Aga, name Netherlands, Mundane Happiness, captions Left wing, which tell the story of Adam and Eve in paradise. The middle parts describe the landscape, but it is hidden with details that convey human lust. Right wing punishment on the day of judgment for mankind, those who rejoice in the sins of lust and lust in the pits of hell. Mundane happiness. Be happy with gain fame land dignity and praise superman then, buddhist era 2534 queen silicate national convention center Scripture by Professor Chulu Nimsima Characteristics, inspiration, and Implication of the Scripture. It is the radiant frame of the Buddha image, a symbol of glory of worldly wisdom, wisdom that is beyond the mundane. Supermandane Happiness Be happy with nothing Sellessness Non-Self โลกุตรรสุขไ,ไม่มีนั่นไม่มีนี่เห็นความไม่มีตัวตนจึงสุข ประติมากรรมโลกุตร,ระพุทธศักราช2534สถานที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติศิริกิจจิตกรโดยศาสตราจารย์ชลูดนิ่มเสมอลักษณะแรงบันดาลใจและความหมายของประติมากรรม เป็นเปลวรัศมีของพระพุทธรูปเป็นสัญลักษณ์ของความรุ่งโรดแห่งโรกุตตรปัญญาเป็นปัญญาที่อยู่เหนือโลกีโลกิยสุขทางโลกมีนั่นมีนี่ลากยศสรรเสริญ จึงสุขศูสนสุขีโลเกียระหว่างคริสต์ศักราช1490ถึง1500โดยศิลปินชาวดัชฮาร์วอดิมัสบอชนาำปากกายูนฟอนอาเา ชื่อเดิมประเทศเนเธอร์แลนด์โลกิยสุขคำบรรยายภาพปีกซ้ายที่เล่าถึงเรื่องราวของอดัมและอีฟในสวนสวรรค์ส่วนกลางบรรยายถึงภูมิทัศน์ของสวนแห่งสวรรค์แสนงดงามหากแต่แฝงไปด้วยรายละเอียด ที่สื่อถึงตันหาราคะของมนุษย์ปีกวาการลงทันในวันพิพากษาของเหล่ามนุษย์ผู้เริงลงไปกับบาปตันหาราคะในขุมนรก